ว่ากันต่อยกที่4นะครับแดงแหลมโพน้ำเงินนี่ด่วน 99 ครับ แหมเป็นคู่ที่ หลายท่านรอคอยเลยนะครับ ยก3นี่ได้หมัด ด่วนได้หมัดไปนี่ทำเอาแหลมโพซึมๆเหมือนกันนะครับ ขึ้นมายก4ก็ยังอยู่แหลมโพครับประมาณ5ช่วงตัว พยายามไล่ต่อยต่อครับด่วน 99 แหลมโพก็เนี่ยครับ ยกเข่าขึ้นมาดักไว้ครับยกเข่าขึ้นมาดักเสียบไว้ครับ ถึงตัววงใน หมัดต่อยไม่โดนพอวงในก็เนี่ยครับถึงตัวก็ต้องแหมเด้งได้ต้องเด้งไว้ก่อนแล้วครับด่วน 99 แข้งซ้ายคอยดักไว้ครับเอาศอกมาหมัดมาครับด่วน เล่นลูกฉาบฉวยเลยครับไม่ปะทะซึ่งหน้าครับแหลมโพครับ หมดยกที่4นะครับหมดยก4ครับหมดยก4ครับ ไม่ชนดีกว่าครับ ดักออกดักเสียบ เล่นฉาบฉวยเอาครับ แหลมโพครับเล่นฝีมือเลยยก4